โอเคครับ นี่คือธีระเวคินนักเตะตัวใหม่ของพัทยายูไนเต็ดนะครับ คือชื่อกำครับ อยากสอบถามว่ามาอยู่พัทยายูไนเต็ดรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึก ยินดีแล้วก็ดีใจมากครับที่เหมือนได้กลับมาอยู่บ้านเราครับ เพราะว่าผมก็เป็นนักเตะลูกหม้อของที่นี่มาก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็
อืม
รู้สึกดีใจมากที่ได้กลับมา ร่วมทีมกับเพื่อนร่วมทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ไปอยู่ที่สิงคโปร์
อ่า
สี่ ปีนะครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับ
ครับผมก็คือมากลับมาอยู่บ้านเกิดว่างั้นก็คือดีใจโอเค
ครับผมครับครับผม
แล้วก็คิดว่าจะทำผลงานตัวเองยังไง แล้วก็จะทำเพื่อพัทยาอย่างไรบ้างครับ
เอ่อ ผลงานของทีมนะครับ ก็สองปีที่ผ่านมาเรา เอ่อ ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงแต่
อ่าครับ
ก็คิดว่าผมจะพยายามช่วยทีมให้ได้อันดับที่ดีขึ้นนะครับที่ดีขึ้นครับ
ครับผม
ก็หวังว่า
ก็คือจะทำให้เต็มที่เพื่อพัทยายูไนเต็ด
ครับผม ครับผม
อ่าโอเคอ่าสุดท้ายแล้วการเห็นเหนื่อยมาจากการเตะก็คือว่าอยากมีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนคลับพัทยายูไนเต็ดที่ทุกคนเนี่ย
ครับ
ทุกคนเนี่ยครับมีการเอ่อดีใจมากๆที่ว่า
ครับผม
ธีระเวคินเข้ามาสู่ทีมพัทยาทุกคนมีการดีใจแล้วก็มีการโพสต์มีการเอ่อต้อนรับอย่างดีมากครับ
ครับผมต้อง
พูดกับแฟนคลับยังไงบ้าง
เอ่อ ผม ผมก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับทุกท่าน ผมได้ยินกิตติศัพท์ทุกท่านดีครับ จากทางข่าวแล้วก็ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ติดตามแฟนคลับของเราตลอดนะครับ ต้องขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจกับทีมพัทยายูไนเต็ดแล้วก็กับผมด้วยนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณแล้วก็ผมจะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับก็คือนี่คำพูดของก่ำครับเอ่อธีระเวคินครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมาก